Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
นะ มีเรื่องราวเกิดขึ้นก็คือครั้งหนึ่ง ท่านพระมหาเถระชื่อว่ามหากัสสปะเถระเนี่ยครับ ไปบิณฑบาต พอกลับมาท่านก็เข้าสมาธิด้วยอาโลกกสิณเนาะ พิจารณาถึง เขาเรียกว่าอะไร เพ่งไปที่แสงสว่างใช่ไหมครับ แล้วตรวจดูสรรพสัตว์ทั้งหลาย คนทั้งที่คนที่ประมาทในชีวิต ทั้งคนที่ไม่ประมาท คนที่เกิด คนที่ดับ หมายถึงว่าเสียชีวิตไปเนาะ ไม่ว่าจะที่ไหนๆ นะ ด้วยอาศัยแบบทิพจักษุ พูดง่ายตาทิพย์นั่นเองนะ หลังนั้นพระเจ้าก็ตรวจดูด้วยทิพจักษุเหมือนกันนะฮะ ตรวจดูว่า เอ๊ะ มหากัสสปะนี่ทำอะไรอยู่ ว่างั้น คือนั่งอยู่คนละที่นะ คนหนึ่งอยู่ที่ปิปผลิคูหานะ อยู่ถ้ำปิปผลินะครับ ส่วนพระเจ้านี่อยู่ในวัดพระเชตวัน พระองค์ก็รู้ว่าเนี่ย กัสสปะผู้เป็นบุตรของเราอยู่ด้วยธรรม เรื่องเนี้ยนะฮะ กำลังใช้ตาทิพย์ตรวจดูสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ พระองค์ก็เลยตรัสว่า ชื่อว่าการจุติและการเกิดแห่งสัตว์ทั้งหลาย แม้อันพุทธญาณไม่ทรงกำหนด ใครๆ ก็ไม่สามารถทำการกำหนดสัตว์ทั้งหลาย ผู้ถือปฏิสนธิในท้องของมารดา อันมารดาบิดายังไม่ทันรู้ ก็จุติเสียแล้วนี่ได้ การรู้จุติและปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลาย ไม่ใช่วิสัยของเธอ ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่แบบ เป็นพุทธวิสัยนะ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบจะตามดูตามรู้ด้วยวิสัยของสาวกธรรมดา ก็คือจะรู้การเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเนาะ แล้วพระองค์ก็ตรัสพุทธพจน์ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ
ครับ
เมื่อใดบัณฑิต บรรเทาความประมาทด้วยความไม่ประมาท เมื่อนั้นบัณฑิตนั้นขึ้นสู่ปัญญาเพียงดังปราสาท ไม่เศร้าโศก ย่อมพิจารณาเห็นหมู่สัตว์ผู้มีความเศร้าโศก ปราชญ์ย่อมพิจารณาเห็นคนพาลทั้งหลายได้ เหมือนคน ผู้ยืนอยู่บนยอดเขา มองเห็นชนผู้ยืนอยู่บนพื้นดินได้ฉะนั้น พระเจ้าตรัสว่าเนี่ย พอไม่ประมาทนะเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ย ก็เหมือนเราอยู่บนที่สูงอ่ะอยู่บนปราสาทบ้าง อยู่บน ยอดเขาบ้าง ก็มองลงมาก็เห็นคนเดินไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ย ก็เห็นได้ชัดว่าแต่ละคน เดินไปทางทิศไหนบ้างแต่ละคนทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย ซึ่งก็เหมือนกับ พระพุทธเจ้าเนี่ย ผู้มีปัญญาหรือเป็นบัณฑิตเป็นปราชญ์ก็แล้วแต่เราแต่จะเรียกเนาะ ก็ พระองค์มีสติปัญญามากพระองค์ก็เห็นสรรพทั้งหลายว่าเขาทำอย่างนี้เขาได้ผลอย่างนั้นเขาทำอย่างนั้นได้ผลอย่างนู้นอะไรเงี้ยแต่ คือได้เห็นเหตุปัจจัยต่างๆของคนแต่ละคนที่เวียนว่ายตายเกิด ด้วยกรรมของตัวเอง อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเราจะมีปัญญาเห็น กระบวนการ เวียนว่ายตายเกิดของผู้คนได้มากขึ้น อันนั้นหน้าที่เราก็ฝึกฝนตัวเองคุณนัทได้ยินอะไรหรือมีคำถามอะไรไหมครับจากตรงนี้
ก็เห็นว่าเออเหมือนเอาผมอาจจะเชื่อมโยงธุรกิจก็บอกเออรู้สึกว่าเวลาทำอะไรก็ต้องแบบคอย มีสติในการทำอะไรเงี้ยครับมันจะได้ไม่ประมาทเรื่องแบบธุรกิจเจ๊งหรือว่ามีความผิดพลาดมีการเสียหาย
อืม
ของ ของ ของธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยครับ
เยี่ยมเลยครับ ก็คือ
ครับผม
ถ้าไม่ประมาทก็จะเห็นว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยทำให้เสื่อมใช่ไหมอะไรทำ พวกนี้มันจะเจ๊งเพราะอะไร
เจ๊งเพราะอะไรครับ
หรือมันจะเจริญเพราะอะไร หรือถ้าเห็นว่าไอ้คนนี้กำลังทำบางอย่าง แล้วมันกำลังจะเจ๊งนะ <laughs> ก็จะเห็นนะ ก็จะมีปัญญาเห็น ได้ชัดขึ้นนะเห็นทั้งตัวเองทำอะไรเห็นทั้งอีกฝ่ายทำอะไรโอเคเยี่ยมเลยครับก็เป็น
อืม ครับ
ที่เชื่อมโยงมาทางชีวิตของตัวเองเนาะ ครับ
ครับ
โอเคครับแต่ถ้าคน ประมาทก็มัวหมกมุ่นอยู่ตรงนั้นก็จะไม่เห็นนะคือไม่สามารถมองในมุมที่สูงกว่าที่ตัวเองอยู่ได้โอเคครับ เยี่ยมเลยครับ
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะได้ มีโอกาสปฏิบัติธรรมเนาะเพื่อที่จะมีปัญญานะมีความรู้ความเข้าใจ
ครับ
เห็น สถานการณ์ต่างๆทั้งของตนเองและผู้อื่น ในแบบที่สูงขึ้นอ่ะถ้าเป็นสมัยนี้ก็อาจจะใช้คำว่าใช้สายตาของหรือมุมมองของ นกอินทรีใช่ไหมฮะมองลงมาเห็นสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีแนวคิดทำนองนี้อยู่ นะครับ
ครับ
เป็นเชิญครับ เจริญพรครับ อิทังโน ปุญญภาคัง สัพพะสัตตานัง เทมะ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ท่านผู้มีพระคุณ ท่านผู้มีบุญคุณทุกๆ ท่าน เจ้ากรรมนายเวร ภูตผีปีศาจทั้งหลาย เทพบุตรเทพธิดาทุกๆ องค์ ขอจงได้อนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไปแล้วนี้ สัตว์ทั้งหลายที่มีความทุกข์ ขอจงพ้นจากทุกข์ สัตว์ทั้งหลายที่มีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไป ด้วยกันทุกท่าน ทุกคน ทุกตนเทอญ สาธุ มีความสุขเจริญพร